สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับติงลี่Channel มาครับมาครับกับข้าวบ้านๆมาอีกแล้วครับ วันนี้มีเมนู อ่อมกระดูกหมูครับนี่อ่อมกระดูกหมูอ่อนครับนี่นี่ครับนี่ครับกระดูกหมูอ่อนครับขาวๆนี่ครับนี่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 ไม่มีผักชีลาวครับ ใส่ผักกาด ฟางตรงต้นหอมครับ อ่อมแค่นี้แหละครับ ง่ายๆครับ กินกับข้าวสวยครับ หิวข้าวครับ ออมออมออม อืม อืม
ใส่อะไรไปด้วย มันกิน
อะไร ฮะ
เปล่า
ใส่อะไร
ถามว่าใส่อะไรไปมั่ง
เออก็ที่บอกไปเมื่อกี้นี่ไง
ผักอ่ะ
ก็บอกว่าฟางตุ่งกับผักกาด
อืม
แล้วก็ต้นหอม เป็นไง
ได้
มันแปลกตรงไหน หึ ไหนครับไหนมันแปลกตรงไหน
อืมนี่แหละ
กินเรื่องหมาแล้วก็ทำกินเอง ใช่ไหม ใช่ พ่อแม่พี่น้องคิดว่าไง
ก็แปลก
อืม รับชมอยู่จังหวัดไหนก็ทักทายคำพูดมาคุยกันได้นะครับรับชมกันตอนกี่โมงสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มก็ ทักทายคำมาคุยกันได้ครับมาครับอ่อมแบบแซ่บๆครับ อืม อร่อย ไม่ได้อ่อมนานแล้วครับ อืมแล้วยิ่งเป็นกระดูกอ่อนเลยนะ เข้ากันมากเลยอะ ให้หมาไปครึ่ง
ๆอืม
จริง
ก็ว่าอยู่มันหายไปไหน ไม่น่ามีแค่นี้หรอก
<laughs> อืมบางอันก็ กระดูกทำไม่จะไม่อ่อน กินได้ หมาไม่ได้มากินข้าว อืม ถูกไหม อันนี้เคี้ยวไม่เข้าครับพ่อแม่พี่น้อง อืม ใครที่เข้ามารับชมและยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เด็กจังหวัดตราดด้วยนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ โอ้ย อืม ปลาร้าแบบนัวๆเลยอะ
ยังไม่ได้กินเลยนะ
นะ
ยังไม่ได้กินปลาร้าเลย
อืม ปลาร้าตัวเองอะเนี่ย มันซื้อมา ก็เนี่ย สีน้ำปลาร้าเลยเนี่ย สีเนี่ย
อืม
มันตัวเองซื้อมา
เออ
อะไรอะ
อืม
ไม่ได้กินยังไง จมูกมีปัญหาแล้ว
อืม
สดน้ำกับปลาร้าขึ้นแล้ว อืม อืม ใส่ไปสองทัพพีอ่ะ
อืม
อย่างนั้นน้ำจะเป็นอย่างนี้อ่ะ อืม
อืม
อันนี้มันก็อ่อนโพด อ่อนจนแข็ง อืมกุ๊บกับกุ๊บกับก็เราอยู่เลยครับ วันนี้เลยครับกาบเกิมปวดเกลี้ยง <laughs> แต่เพลินดีครับ ลูกอ่อนทั้งนั้นนะครับ ครับ ฟังว่าใส่เยอะนะครับผัก หายไปไหนเบิดกับบะฮู ผักมันยุบครับพ่อแม่พี่น้องครับ อือหือ ฟันแข็งแรงเนาะ
อืมยังไม่แก่นี่
พูดไม่ได้นะ
อ่ะ
พูดมาได้ว่ายังไม่แก่
พี่แก่กว่าหนูอีก อย่ามาฮึ
ดูจากการปวดเมื่อยแล้วใครแก่ประกัน
มันไม่เกี่ยวอ่ะ
เกี่ยวหมก
อืม
น้องแบบพี่น้องเนาะ
บอกว่ามันไม่เกี่ยว
เกี่ยว
อืม
เพลงนี้พ่อแม่พี่น้องได้อะไรกินกันเนาะ
ทำอะไรคะ
ไปเลย มาแล้วมา กินแล้ว ไม่ได้ยินเสียงกระดูกครับกรอบแก๊บกรอบแก๊บ
อ่า
บางอันก็แข็งโพด
อ่อนจริงไหมเนี่ย
อืม มันได้แม่แม่กินไม่ได้
นี่ไง
จะมาแม่ก็มันได้ แซ่บ อืม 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 ยุง
อืม
บานเลย
อืม
บานเลยยุง โอเคไม่ไหวแล้วครับ
อืม
อืม กินไป อิ่มครับพ่อแม่พี่น้องครับโอ้โห บดกันกามค้างเลยครับ อ่อมกระดูกอ่อนครับ ถ้าฟันใครไม่แข็งจริงนี่ โมไม่ได้แล้วครับเนี่ย อืมแต่มันก็เป็นกระดูกอ่อนนะครับ อือ เอาครับเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมกันนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายกดกระดิ่งนะครับ